อันนี้เป็นตลาดเช้านะครับทุกคนใกล้ จุมเรียบซัวโอ้โหดู
โอ้ยปลา ไตรตนเล
สดๆเลย
ไตรเตินเล
อ่าโตเลสาบ
ตนเลสาบ
ត្រីទន្លេសាប
ประมาณวันกิโล
<laughs>
មួយគីឡូដប់ប្រាំ មួយម៉ឺនប្រាំពាន់
หมื่น
อ๋อหมื่นปามปวน
หมื่นปรามรวม
មួយម៉ឺនប្រាំពាន់
หมื่นปรามปรวนเดียว
<laughs> อ่า
ណែ
อุ้ยปลายังดิ้นอยู่เลยเนี่ย
ตัวเล็กนั่นเอาไปอะไรนะไปหมกเนาะ
ไปทอดทอดกรอบลูกอุ้ยปูกระปู
น่าจะอร่อยเออ
กระป
เอูอโอ้โหถ้ามีครัวนะซื้อไปแล้วเนี่ย
เออ
ផ្លូវនោះឡើង ព្រុយ
เออ
นี่ปลาขาว
นี่ทุกคนปลาเยอะมากเลย
ไตรกัมพูเชียไต
ត្រីអត្រីកម្ពុជា
ไตรอะไร
អាត្រីស្ដាយអានេះត្រីក្រ
ไตโกร
ไตรโก้
ត្រីក្រ
ไตรเกล้า
ត្រីក្រ
โกล กะโล
อ๋อไตโกร
ไตกะโล
ត្រីផ្ទង
ตง ปะตง
อ๋อปลาโต้งไต
ไตปะตง
ត្រីផ្ទង
เออ
ไตรปะตง
គឺមកត្រី
มีไต
ត្រីក្រាញ់
กลั้น
ត្រីក្រាញ់
กลั้น ไตรกลั้น ไตรดุก
<laughs> ไม่ใช่ไตดุก <laughs>
ดุก
អណ្ដែង
อันได้
อ๋อไตรอันแดง
อันได้
កម្ពុជាឲ្យអណ្ដែង
อ๋ออันได้
ทันได้
ណែ
ปลาดุกนะครับปลาดุกไตรอันได้ตรงนี้นี่มีแต่แบบปลาสดๆเลยนะครับผมปลาจากโตนเลสาบโหมีเยอะมากเลยอะ
តា អូន មុតតានោះមុតមុតពើត
ฮะ
កញ្ចុះកញ្ចុះ
กันจอก
អា
อ่าไตรกันจัก
กัน ใจกันจอก
កញ្ចុះ
อ่า
กันจอก
ปลาปลาช่อน
ว้าว
ไตร
ไตร โอ้ ตัวใหญ่มากตนเลไตรตนเลสาบโอ้
อ่า
ต้นเลสาบมีปลาช่อนด้วยเหรอ
มีดิเป็นปลาน้ำจืดแหมโตนเลสาบก็คือปลาน้ำจืดหมดเลย
นึกว่ามีแต่ในหน้าในอย่าง
ไม่ใช่ นี่ครับตัวเบอเริ่มเลย
ញ៉ាំឆ្ងាញ់ណាស់ណា
ยำชะงั่นโอ
ชะงัน ยำชะงัน
้
ឆ្ងាញ់ត្រីទន្លេសាបឆ្ងាញ់
อ่า
โอ้ชะงัน
คุณแม่บอกว่าปลาโตเลสาบอร่อย อ่า
อย่าง แต่ว่าไม่มีครัว
เออดูดิสดๆเลยครับทุกคน
เยอะจะ
เดี๋ยวไปเดินดูตรงนู้นกัน
อาคือจะได้
อ๋อกุนจัน